โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการโหลดเกม Sleeping Dog หมาหลับในทุยหมาหลับนะครับ หมาหลับหลายตัว มันเพราะมันเติมตัว G นะครับ ตัว GS โอเค ก่อนอื่นคุณก็ต้องมี uTorrent นะครับ โอเค มากันต่อ โอเค เข้ามาที่ Google Chrome ครับ กด google.com โอเค เข้ามาที่ ผมจะใช้เว็บของคนอื่นนะครับ เพราะผมหาดาวน์โหลดไม่ได้ เนี่ย ของเขาเนี่ย คนเนี้ย โอเค ช่างมัน โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้ รอ โอเค ก็ไปโหลดที่ uTorrent นะครับ ของผมเล่นไม่ได้ หน้าจอขาวช่างมัน แต่โน้ตบุ๊กพ่อเล่นได้ ก็เข้ามาที่ uTorrent เขียนว่า UTORRENT นะครับ ก็กด get uTorrent เอ้ย ลืมอัปเดต uTorrent เลย ตะกี้มันเด้งขึ้นมาให้อัพ โอเค ก็กดสมมติกดตรงนี้แล้วใช่ไหมก็กดอีก โอเค ก็มันก็จะดาวน์โหลด แล้วก็กดตรงนี้ ดาวน์โหลด torrent โอเค ก็จะได้แบบนี้มา โอเค มาที่ uTorrent ไหนวะ เฮ้ย uTorrent หาย เฮ้ย โอเค งั้นผมจะมาสอนแบบโหลดสดๆเลย โอเค เข้าไปที่ uTorrent อีกแล้ว สงสัยลืมอัพมันงอน ทุย อ๋อ ตะกี้มัน 3.1 โอเค 341 อันนี้ 342 แล้วเปลี่ยนเวอร์ชัน โอเค ก็รอมันนะครับ รอ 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 โอเค ก็กด uTorrent มาปุ๊บก็ อะไรวะ setting โอเค ก็ปิดไป โอเค ก็ next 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 ไปเรื่อยๆจบเลย แล้วของคุณก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดขึ้นมา ก็ได้มาแล้ว uTorrent กดคลิกเข้าไป โอเค ก็ดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลดอันนี้แล้วนะ แล้วก็เนี่ยดาวน์โหลดปุ๊บ โอเค รอ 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 โอเค ก็จับลากมันมา ก็เข้า uTorrent ไปเลย คุณดาวน์โหลดแล้ว คุณต้องการดาวน์โหลดอีกหรือไม่ no โอเค งั้นก็ content แล้วก็รอครับ setting จบ โอเค setting จบ The Sims ภาษาไทยผมก็สอนไปแล้ว โอเค เหลือแต่ The Sims 2 The Sims 2 โอเค เดี๋ยว part หน้าจะมาสอนนะครับ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับที่รับชม บ๊ายบาย